สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ วิดีโอเลคเชอร์นะครับของ วิชา Classical Electrodynamics นะครับ ภาษาไทยใช้คำว่า พลศาสตร์ ไฟฟ้า แบบฉบับ หรือแบบเดิมนะครับก็คือคำว่าคลาสสิกหรือ classical ถ้าจะกล่าวโดยสรุปนะครับของ เนื้อหาวิชานี้เนี่ยนะเราก็บอกได้ว่า วิชานี้ก็คือวิชาที่ว่าด้วย นะ ก็คือวิชาที่ว่าด้วยพลศาสตร์ นะหรือ Dynamics ของสนามไฟฟ้าและ สนามแม่เหล็กนะครับ ก็คือ คำว่าพลศาสตร์หรือ Dynamics ก็คือบอก เรากำลังจะอธิบายการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก เทียบกับเวลานะครับคือคำว่า Dynamic นะแน่นอนต้นมันก็คือเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงตามเวลาแต่มันก็มีส่วนของ ตำแหน่งด้วยนะครับก็คือ เดี๋ยวพอเราพูดไปเราก็จะพบว่าไอ้ สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กเนี่ยมัน เป็นฟังก์ชันของทั้งตำแหน่งและเวลานะครับเพราะฉะนั้นคำว่า Dynamic ของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กในที่นี้ก็คือพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ในตำแหน่งและเวลานั่นเองนะครับ ทีนี้ คำว่า classical electrodynamics นะคำว่า classical ในที่นี้นะครับ คำว่า classical ในนี้เราแปลว่าแบบเดิมหรือแบบฉบับนะอย่างเช่นเราพูดถึง classical mechanics นะครับเราก็หมายถึงกลศาสตร์แบบฉบับหรือกลศาสตร์แบบเดิม นะครับ แต่ใน กรณีของ คำว่า classical ในที่นี้เนี่ยนะครับมันมีความหมาย มากไปกว่านั้น ก็คือบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า quantum electrodynamics นะครับหรือพลศาสตร์ไฟฟ้าแบบควอนตัม นะ ถามว่าแล้วมันต่างกับคลาสสิกยังไงนะครับแน่นอนมันก็มีความหมาย ในทำนองเดียวกับ classical physics กับ quantum physics นะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยนะเราบอกว่าที่เราพูดถึง Classical นะคำว่า classical ในที่นี้เนี่ยหรือ classical theory เนี่ย นะ มันหมายความว่าเรากำลังจะพูดถึงแนวความคิดของสนามอย่างเช่นสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็ก และ interaction นะครับหรืออันตรกิริยาระหว่างสนามไฟฟ้ากับสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กกับอนุภาค นะครับซึ่งแน่นอนเรารู้ว่ามันก็จะมี interaction ผ่าน ประจุนะครับเพราะฉะนั้นในความหมายของ classical theory ในที่นี้ก็คือมันจะมี เราพูดว่ามันมี particle นะครับ and field นะครับก็คือมีประจุและสนามแล้วก็มี interaction กันคำว่า interaction กันนะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูในรายละเอียดต่อๆไปเนี่ยนะครับก็คือ อนุภาค สร้างสนาม และสนามมี interaction กับอนุภาคนะครับ แต่ในขณะที่ ถ้าเป็น quantum theory นะครับ มันจะมีแต่ สิ่งที่เรียกว่า นะครับ field and field quantization นะครับก็คือในทฤษฎีสนามควอนตัมเนี่ยนะ ทุกอย่างคือสนาม นะทุกอย่างคือ field หมด อนุภาคเกิดขึ้นเมื่อมี quantization นะหรือในอีกคำหนึ่งเราเรียกว่ามี excitation นะก็คือ มันมีสนามอยู่แต่สมมุติว่าบางจุดมันเกิด quantization หรือเกิด excitation ของอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง การexcitation ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะ นำเสนอออกมาในรูปของ อนุภาคนะหรือการทำ quantization ของ field เนี่ยมันก็จะเสนอตัวออกมาในรูปของ อนุภาคนะครับยกตัวอย่างเช่น เรามีสนามไฟฟ้าแม่เหล็ก ใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ quantization ของตัว electromagnetic field เนี่ยหรือสนามไฟฟ้าแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะเกิด สิ่งที่เราเรียกว่าโฟตอนเกิดขึ้นก็คือเกิดเป็นลักษณะของอนุภาคเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในมุมของ quantum field theory เนี่ยนะครับ มันมีทุกอย่างเป็น field หมดนะครับมีแค่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิด quantization ที่ บางบริเวณนะครับมันก็จะแสดงตัวออกมาในรูปของอนุภาคนะครับ ในที่นี้เราจะไม่ได้พูดถึง quantum field นะอันนั้นถ้าใครสนใจก็อาจจะไปเรียนวิชา quantum field theory นะครับ แต่เราจะพูดถึง classical field นะครับซึ่งตัว electric field กับ magnetic field เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของ classical field นะครับก็คือมันมีสนามอยู่ นะครับแล้ว เราจะพูดถึง interaction ระหว่างสนามกับอนุภาคนะแยกกันนะเราไม่ได้บอกว่า field ไปสร้างให้เกิดอนุภาคนะเพราะฉะนั้นนี่คือขอบเขตของ classical field นะแต่ถ้าเกิดเลยไปถึง quantum field ก็คือ มี electromagnetic field แล้วก็ excitation ทำให้มันเกิดโฟตอนเกิดขึ้นนะถ้าเป็นอนุภาคเช่นมีอิเล็กตรอนมันก็มี electron field กระจายอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิด excitation มันก็เกิดอิเล็กตรอนที่เป็นอนุภาคเกิดขึ้นนะอันนั้นไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราจะพูดถึงในมุมของ classical field เท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้ ตัว classical field เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในตอนท้ายๆเนี่ยนะครับมันมีอยู่2 field นะที่เป็น classical field ก็คือ electromagnetic field นะครับบางคนอาจจะบอกอ้าวก็ electromagnetic field มี2อันแล้วนะแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้เรารู้ว่าสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กเนี่ยจริงๆมันคือ สิ่งเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันแสดงตัวออกมาในลักษณะที่แตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกรวมกันนะอย่างเช่นในทฤษฎีเราก็เรียกว่า electromagnetic theory นะครับทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า นะเวลาเราพูดถึงเราอาจจะพูดถึงสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กแยกกันแต่ในที่สุดเราจะพบว่าไอ้สองอย่างนี้มันเป็นสิ่งเดียวกันโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเราไปเรียนในทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับเราก็จะยิ่งพบว่า สนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กถ้าเขียนในลักษณะของเป็น four vector เนี่ยนะครับมันคือสิ่งเดียวกันนั่นเองเพียงแต่ว่ามันเป็น component คนละ component กันแค่นั้นเอง นะครับ ทีนี้ อ๋อเมื่อกี้พูดเลยไปลืม อีก field หนึ่งนะที่เราถือว่าเป็น classical field ก็คือ gravity หรือ สนามโน้มถ่วง นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือถ้าเราต้องการจะเข้าใจเรื่อง gravity เนี่ยเราอาจจะต้องไปเรียนเช่น general theory of relativity นะทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป นะครับซึ่ง ตัว gravity เองเนี่ยมีลักษณะที่ แตกต่างไปจาก electromagnetic field อีกก็คือตัว gravity เนี่ยในตัว GR หรือ general relativity เนี่ยไอน์สไตน์บอกว่าตัว gravity เนี่ยมันคือ space time ในตัวมันเองก็คือตัว space time เมื่อมันเกิดการ โค้งงอเกิดการ bend เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดเอฟเฟกต์ซึ่งแสดงตัวอยู่ในรูปของ gravity นะครับ อันนั้นก็อีกเหมือนกันถ้าใครสนใจในรายละเอียดนะก็ ไปเรียนเรื่อง relativity นะครับโดยเฉพาะยิ่งตัว general relativity ได้นะครับ จริงๆแล้ว อันนี้โฆษณาไว้ก่อนนะก็คือว่า ในวิชาที่ ถือว่าเป็นตัวต่อของ วิชานี้นะครับก็คือ classical field theory เนี่ยก็จะพูดถึง gravity เอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงลึกมากก็คือถ้าเกิดอยากจะเข้าใจเรื่อง gravity จริงๆก็ต้องไปเรียนเรื่อง general relativity โดยตรง นะครับ โอเค ทีนี้ สิ่งที่เราจะ พูดถึงกันต่อไปนะครับแน่นอนนะมันก็คือเรื่องของ electric นะครับ คือเรื่องของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก นะครับ ซึ่ง เราก็น่าจะเรียนกันมาบ้างแล้วนะครับจริงไม่ใช่น่าจะเรียนกันมาบ้างต้องเรียนกันมาแล้วพอสมควรนะครับก็คือว่าทั้งสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเนี่ยมันมี interaction กับ สมบัติของอนุภาคหรือสมบัติของสสารอันหนึ่งก็คือมันมี interaction กับ ประจุใช่ไหมกับ charge นะถ้าเป็น electric field ก็คือมี interaction กับ charge โดยตรงถ้าเป็น magnetic field ก็จะมี interaction กับ charge ที่เคลื่อนที่ ใช่ไหมครับถ้าเกิดประจุเคลื่อนที่ในบริเวณที่มี magnetic field ก็จะเกิด interaction เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งคู่ทั้ง electric และ magnetic field เนี่ยมัน คือ สิ่งที่มี interaction กับ charge เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากจะรู้ว่ามันมี electric magnetic field อยู่ไหมเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ charge เนี่ยเป็นตัว โผล่ นะครับสิ่งที่เราจะสัมผัสได้ก็คือแรงที่เกิดขึ้นกับประจุ นะเพราะฉะนั้น charge เนี่ยเป็นตัวโผล่ ตัว electric กับ magnetic field แต่คำถามคือ ก่อนที่เราจะไปเรียน ตัวรายละเอียดของ dynamic ของ สนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กเนี่ยเราลองมาตั้งคำถามกันนิดนึงก่อนนะครับอันนี้อาจจะเป็นประเด็นทางประวัติศาสตร์เล็กน้อยแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะรู้ถ้าเราอยากจะเรียนอะไรให้ลึกจริงๆเพราะนั้นก็เลยเอามาเป็นเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงตรงนี้ก็คือคำถามก็คือว่า โอเค Electric กับ Magnetic Field มันคือ เราสามารถจะโผล่มันได้โดยการใช้ประจุ แต่จริงๆแล้วไอ้ตัว Electric Magnetic Field หรือถ้าพูดโดยรวมก็คือ แล้ว field เนี่ยคืออะไร นะครับ เวลาเราพูดถึงคำว่า electric field หรือสนามไฟฟ้า เวลาเราพูดถึงคำว่า magnetic field หรือสนามแม่เหล็กเนี่ย สรุปจริงๆแล้วคำว่า field หรือสนามมันคืออะไร นะครับ ถ้าเราไปเรียนถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนฟิสิกส์พื้นฐานเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีของ electric field เนี่ยเราก็อาจจะพอจำได้ว่าเรานิยาม electric field ว่ามันคือ แรงที่เกิดขึ้นบน test charge หารด้วยขนาดของ test charge ใช่ไหมครับถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์ก็เขียนแบบนี้ นะ ถ้าดูเผินๆ การนิยาม electric field ตัวนี้มันเหมือนกับโอเค เรานิยามผ่าน force นะครับนั่นหมายความว่าตัว force เป็นตัวทำให้เกิด electric field ใช่หรือเปล่า หรือว่า electric field เป็นแค่อีกวิธีหนึ่งที่ เราจะพูดถึง force ได้โดยการที่บอกว่ามันคือ force ต่อหนึ่งหน่วยประจุ นะครับ ตรงนี้มีคำ มีการตีความได้นะหลายแบบนะครับ แต่ใน มุมของผมเนี่ยนะผมมองว่าถ้าเราจะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันไม่ได้หมายความว่า force เป็นตัวกำหนด electric field แต่จริงๆแล้ว electric field มีอยู่ force เป็นแค่ตัวที่เราใช้ในการ probe electric field หรือตรวจวัด electric field เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าจะเขียนให้ดีกว่านั้นก็คือ เราจะต้องบอกว่า QE มีค่าเท่ากับ F นั่นหมายความว่าถ้าเรา Q ไป วางไว้ในบริเวณที่มี electric field มันก็จะเกิด F เพราะฉะนั้นถ้าเขียนในแบบที่2เนี่ยมันจะต่างกับสมการแรกเลยนั่นก็คือ แรง F เกิดขึ้นเพราะมี electric field นะสมการแรกก็คือบอก electric field มีเกิดขึ้นเพราะว่ามีแรง F ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เป็น fundamental กว่าเนี่ยนะคือสมการที่ 2 คือแรง F เกิดขึ้นเพราะมี electric field แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาเราจะ probe เราจะวัดตัว electric field เนี่ยนะครับมันต้องผ่าน แรง F ก็คือมีแรงอะไรสักอย่างเพราะแรงคือสิ่งที่ เราสัมผัสได้ นะครับจริงๆแล้วถ้าจะว่าไปถึงที่สุดเนี่ยเราก็ไม่ได้สัมผัสแรงโดยตรงด้วยซ้ำแต่เราสัมผัสผลของแรงคือเมื่อมีแรงไปกระทำกับชาร์จมันก็จะเกิดผลอะไรบางอย่าง เช่นทำให้เกิดการเคลื่อนที่หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปร่างของ ชาร์จถ้าเกิดการเคลื่อนที่ก็ทำให้เกิดสัญญาณก็คืออย่างเช่นทำให้เกิด current หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปร่างของชาร์จอย่างเช่นพวก Electroscope ใช่ไหมครับที่มันเป็นตัวเอาประจุไปใส่เอาไว้ในแผ่น อาจจะเป็นแผ่นฟอยล์บางๆนะครับแล้วพอไม่ใช่มีแผ่นฟอยล์บางๆอะไรสักอย่างแล้วพอเราประจุไปแตะปุ๊บแล้วมันเกิดการกางตัวของแผ่นฟอยล์ซึ่งเกิดขึ้นจากสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุที่วิ่งเข้าไปเพราะฉะนั้นผลพวกนี้เนี่ยนะครับคือผลที่เราใช้ในการโปรบหรือในการตรวจวัดสนามไฟฟ้า นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นเพราะมีแรง นะ ตรงนี้ เป็นประเด็นที่สำคัญ นะครับเพราะว่า มันคือ ที่มาของการที่เราจะนิยามว่าแล้วจริงๆเนี่ย field มันคืออะไร นะครับโอเค เรื่องนี้มันจะ เกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของฟิสิกส์ตั้งแต่ก่อนยุคของนิวตัน มาถึงยุคของนิวตันแล้วก็เลยมาถึง ยุคของฟาราเดย์กับแม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นเราเรียกว่าได้ว่าเป็นผู้ กำเนิดวิชา Electromagnetic Theory นะครับแต่ว่าโอเคเราคงไม่ลงลึกลงไปใน ประวัติศาสตร์มากนะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องยาวเลยแต่ว่าจะพูดเฉพาะ concept หลายๆอย่างที่ สำคัญแล้วก็ทำให้เรา น่าจะช่วยให้เรามองเห็นภาพว่าแล้วจริงๆแล้ว field คืออะไรโดยเฉพาะ electric magnetic field เนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้ว เราหลังจากนั้นเราถึงจะไปพูดถึง dynamic ของมันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในตอนต่อไปเราก็จะมาพูดถึง แล้วตกลงสนามมันคืออะไรหรือที่มาของแนวความคิดของสิ่งที่เรียกว่าสนามหรือ field เนี่ย มันมาจากไหนนะครับ